ทางบริษัทก็มีคอร์สออนไลน์ให้เข้าไปเรียนนะครับ ที่สำคัญก็ฟรีด้วยครับ เรียนเท่าไหร่ก็ได้ครับ ก็จะมีคอร์สต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก programming หรือว่าจะ improve skill ต่างๆ ของเราที่ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ hard skill อาจจะ improve soft skill อะไรเงี้ยครับผมสวัสดีครับ ชื่อไม้นะครับ จบคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับผม ปัจจุบันเป็น Software Engineer นะครับผมดูแลในส่วนของ Front End ครับของแอป SCB Easy นะครับในส่วนของ Front End เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนที่ผู้ใช้จะเห็นนะครับในแอป เช่นแบบหน้าตาเป็นยังไงกดปุ่มนี้แล้วไปหน้าไหนอะไรครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยงามของแอปพลิเคชันครับ ครับคือถ้าเราได้งานมาก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็เราอาจจะคิดว่ามันเยอะจังเลยยากจังทำไม่ไหวเงี้ยแต่ถ้าเราแบบเอามาสักเป็นส่วนๆเช่นถ้าค่อยทำทีละหน้า สมมติถ้าหน้าหนึ่งมันยังเยอะไปอยู่ก็ทำทีละส่วนครับแบบส่วนข้างบนส่วนกราฟส่วนอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆทำไปถ้ามันตัดส่วนยากไปได้เหลือส่วนย่อยๆมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ละ หัวหน้าเนี่ยเขาก็จะให้ผมเนี่ยไปทำงานของส่วนกลางบ้างครับ เช่นแบบไปทำโปรเจกต์ที่จะทำให้งานของทั้งบริษัทมันจะ test ได้ไวขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็จะทำให้ผมเนี่ยได้ทดลองทำของใหม่ๆครับที่ผมไม่เคยทำ ทางบริษัทก็มีคอร์สออนไลน์ให้เข้าไปเรียนนะครับ ก็ที่สำคัญก็ฟรีด้วยครับ เรียนเท่าไหร่ก็ได้ครับ ก็จะมีคอร์สต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก programming หรือว่าจะ improve skill ต่างๆ ของเราที่ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ hard skill อาจจะ improve soft skill อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็เวลาเราไปเรียนอะไรมาเนี่ย เราสามารถจะมาแชร์ให้คนอื่นฟังได้ครับ อาจจะเปิดเป็น session แล้วเราก็เป็น speaker อะไรเงี้ยครับ ให้ทุกคนมาฟังเรื่องที่เราไปเรียนมาครับผม ในทีมของ SCB TechX ครับเราทำงานกันเหมือนเพื่อนกันนะครับสนิทกันมากๆไม่ว่าจะเป็นทีมเราหรือทีมอื่นนะครับเราสามารถจะมาจอยคุยกันได้อาจจะไปมีการกินเลี้ยงกันตอนเย็นตอนเที่ยงหรือว่าจัด outing บ่อยๆครับไปเที่ยวกันต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพื่อผ่อนคลายความเครียดของงานครับผม ฝากถึงน้องๆที่สนใจสายงาน Software Engineer นะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Back End Front End หรือว่า QA นะครับผมก็ถ้าเราชื่นชอบในการแก้ไขปัญหา แล้วก็สนุกสนานในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลานะครับเพราะว่าเทคโนโลยีสายใหม่เนี่ยมันไปไวครับเรื่องเรารู้ตอนนี้พรุ่งนี้อาจจะแบบเป็นเรื่องที่ตกเทรนด์มาแล้วก็ได้นะครับถ้าเราคิดว่าเราชื่นชอบในสายงานนี้ก็เรียนเชิญมาสมัครที่นี่เลยครับแล้วมาเจอกันครับผม